ราคาดีรถสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆ คนรักครอบครัวสายชอบเดินทางต้องห้ามพลาดกับคันนี้เลย เป็นมือสองที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไม่ตกยุคแน่นอนสำหรับ Honda CRV ตัวมาในรุ่น สองจุดสี่ อี คันนี้ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะโฉม Gen ห้า ก่อนจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ใครที่ยังชอบดีไซน์รุ่นนี้หาเป็นสเปคนี้อยู่นะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนกับเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นคุณพี่ ไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยรายละเอียดตัวรถอัปเดตเข้าใหม่แบบดิบๆเรียวๆมีมาให้แล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่อัปเดตรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาอยู่กับมิกกี้เหมือนเดิมนะพี่ๆ เรามาดูกันในรถครอบครัวที่ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะ ตอบโจทย์ในเรื่องของราคา ที่มัน drop ลงจากป้ายแดงไปแล้วเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังเป็นรถสภาพดีโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วก็รถมือน้อยอ่ามือเดียวไมล์น้อยเนาะคุณพี่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับพี่ๆที่ต้องการในเรื่องของความคุ้มค่าราคาแล้วก็ออปชันนะคะสำหรับ Honda CRV ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็มากันในรุ่น สองจุดสี่ อี โฉมนี้นะคะเป็นตัว Gen ห้า ต้า Minor Change แล้วเรียบร้อยนะ ปรับเปลี่ยนไปเยอะทั้งเรื่องดีไซน์แล้วก็เพิ่มออปชันเข้ามานะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคุณพี่ วันนี้เนี่ยก็ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถ้าพี่ๆมองหาเป็นเรทฟรีดาวน์เนาะจัดได้เลยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากทักเข้ามาคุยกันได้ มาดูตัวรถพร้อมๆกันค่ะ ว่ารอบคันภายนอกเป็นยังไง ภายในเป็นยังไง น่าใช้งานหรือเปล่า สภาพรถเป็นแบบไหนนะคะไปเราไปดูกันเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉม Minor Change เนาะทุกรุ่นย่อยเขาจะได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงต่ำนะคะ ก็ปรับให้ออโต้ไฟ Daylight เป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย แต่งคิ้วเส้นโครเมียมมาให้สำหรับกระจังหน้าเนี่ยประมาณนึงพอสมควร ไม่ดูเยอะจนเกินไปนะทำให้มันดีไซน์เนี่ยได้ทั้งเรื่องความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ความหรูหราไปด้วยนั่นเองคุณพี่ สีตัวรถมากันในสีดำค่ะ ซึ่งถามว่าถ้านานๆไปมันจะดูเก่าไหมสีดำเนี่ย ถ้าล้างเคลือบแก้วขัดสีมันตลอดเงากริบอย่างนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการขัดสีนะคะ แค่ล้าง ล้างแค่ process เดียว ผ่านแค่กระบวนการเดียวเท่านั้นคุณพี่เนี่ย มีรอยต้องเก็บงานอยู่ มี defect ตรงเนี้ย อย่างเช่นริ้วรอยแบบนี้นะ เราเก็บให้หมดเลยนะคะคุณพี่ กันชนหน้าก็เส้นช่องไฟก็โอเคเลยเนี่ย แล้วก็ฝากระโปรง เส้นช่องไฟกับ body ตัวรถนะ ไม่มีแตกไม่มีหักเลย เสมอการฝากระโปรงเนี่ยเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวไปพิสูจน์พร้อมๆกันคุณพี่ ส่วนกระจกนะคะ ไม่ต้องพูดเลยเดิมแน่นอนรอบคันแม้แต่บานหน้าเนาะ ตัวนี้ทัศนวิสัยเขาค่อนข้างกว้างเพราะกระจกเขาให้มาบานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นกระจกเนี่ยที่ได้เรื่องความปลอดภัยขั้นสูงเหมือนกันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วคุณพี่รอบคันเลยนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในเราดูรอบคันกันให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ล้อแม็กเนี่ยเขาได้เป็นล้อแบบ two-tone นะคุณพี่ ตัดโครเมียมกับสีดำแล้วเป็นล้ออลลอยห้ารูขนาดขอบสิบอ่าเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ขอบ สิบแปด นิ้วเลยนะพี่ๆ แล้วยางเนี่ยได้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ ใช้กันไปได้อีกยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์แล้วก็ด้านในเนี่ยมุดไปในซุ้มล้อคุณพี่ จะเห็นเลยว่าโช้คเนี่ยโช้คเดิมเลยจุด mark คิว ซี แต้มสีมีอยู่นะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยตัวโช้คหรือว่าปีกนก ช่วงล่างของเขา test มาแล้วเรียบร้อยเนี่ย บังโคลนหมุดเดิม ไม่มีแกะเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยไขของตัวหัวน็อต แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราดูเนี่ยเห็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นกระจกเงาได้เลย อันนี้คือสียังไม่ได้ขัดนะพี่ๆ ค่อนข้างจะเห็นรายละเอียดชัดเจนในเรื่องของพวกรอยขนแมวเงี้ยไม่มีเลย ลักยิ้มแก้มข้างไม่มี แล้วก็ชิ้นงานช่วงล่างเขาเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะคะ ก็ง่ายต่อการดูแลเนาะคุณพี่ไม่เหมือนสีตัวถังตัวรถนะ ถ้ามันแบบว่าอุบิเหตุนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็คือทำให้มันดูสวยงาม แล้วก็แต่งเป็นกาบโครเมียมเข้ามาให้ด้วยเพิ่มลูกเล่นไปอีก คิ้วขอบหน้าต่างก็เป็นโครเมียมให้เรียบร้อยนะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวปรับพับอัตโนมัติ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเขามีในส่วนของตัว Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อยนะคะ กับรุ่น สองจุดสี่ อี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นสามพันคุณพี่หมื่นสามหมื่นสี่เนี่ย ล็อกประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างตรงนี้ กระจกเขาออโต้ทั้งสี่บานเลยนะ พร้อมกับล็อกได้จากข้างคนขับด้วยคุณพี่ ช่องเก็บของก็มีเยอะลำโพงแค่ประตูบานเดียวเนี่ยมีสองดอกแล้ว ประตูเดิมไหมนะคะ ดูจากเม็ดอาร์คได้เลย แม้จะโดนเฉี่ยวชนเขาก็ต้องเปลี่ยนประตู แต่อันนี้ก็คือน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยนะ ตัวรถไม่เคยสาดสีกับสีมาก่อนแน่นอนเนี่ย จิกเล็บเข้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านในได้คุมโทนมาเป็นสีดำเลย แล้วก็เป็นเบาะที่ให้ทั้งแบบทรงสปอร์ตพอดีกำลังกระชับตัวนะคะ แถมยังนั่งสบายรองรับได้หลายสรีระด้วยนี่ สภาพสวยมากนะ ถาดผ้ายางมีให้หมดแล้ว รถไม่มีคราบโคลนคราบสนิมนะคะ เพราะไม่ใช่รถทั้งน้ำท่วมและชนหนักมานะคุณพี่ อันนี้ก็คือเช็คที่มาที่ไปได้เลย รถของเราทุกคันเนี่ยซีเรียสมากๆคุณพี่ ซื้อเงินสดเข้ามาทุกคันนะคะ ค่อนข้างจะต้อง คิว ซี แน่นหนากันเลยนะ แผ่นเพจนี่เลย มีบอกรหัสตัวถังนะคะ วันผลิตเรียบร้อยนะคุณพี่นี่เลย ก็คือมีให้ เอกสารตัวรถเนี่ยก็มีให้ครบเช่นเดียวกันคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดสมุดคู่มือ หรือการใช้งานนะคะสำเนาตัวรถพร้อมถึงเล่มตัวจริง ก็มีมีครบทุกคันไม่มีขาดต่อภาษีพรบแน่นอนรายละเอียดด้านในเดี๋ยวพาไปดูต่อนะคันนี้ติดฟิล์มรอบคันให้เรียบร้อยแล้วมามาดูด้านหลังกันต่อ ตัวนี้นะคะคุณพี่จะมากันในตัวเจ็ดที่นั่งเขาก็มีทั้งเบาะที่มันพับได้นะ แล้วดูสภาพเบาะ ไม่เยินเลยนะพี่ๆเบาะเนี่ยพับขึ้นลงได้ง่ายเลย แล้วก็ปรับระดับได้แบบนี้ด้วย เอนได้สามระดับเลยนะคะคุณพี่ ถ้าใครปรับการใช้งานได้เนี่ยก็โอเคเนาะเพราะว่าถ้าเบาะมันปรับขึ้นสไลด์เข้าสไลด์ออกได้ด้วย ด้านล่างตรงนี้นะอ่าก็ถือว่า ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับทุกคนในครอบครัว เพราะว่าประตูเขาค่อนข้างเปิดได้กว้างทำมุมสามอ่าไม่ใช่สามร้อยหกสิบ เก้าสิบ องศาเลยนะ เปิดได้กว้างๆอย่างนี้แล้วฐานตัวรถเนี่ยไม่ได้สูงจากพื้นมากนะคะทำให้เวลาขึ้นลงไม่ต้องเขย่งหรือว่าไม่ต้องย่อจนเกินไปนี่ก็ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่มีสมาชิกในบ้านกันเยอะทั้งผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เด็กๆเนาะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองจากป้ายแดงหายไปเยอะเหมือนกันนะคุณพี่ และได้รถคุณภาพแบบนี้นะคะ ซื้อจากผู้เชี่ยวชาญยังไงก็อุ่นใจคุณพี่เพชรยนต์เนี่ยเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีละเนาะอยู่ในวงการรถมือสองมานานมาก เพราะฉะนั้นก็เรื่องชื่อเสียงเขานะคะ ค่อนข้างจะ ถือได้ว่าเป็นตัวการันตีอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะในวงการรถยนต์มือสองพี่ซื้อที่นี่เนี่ยอีกกี่สิบปีพี่ก็เห็นมาอยู่ที่นี่พี่ก็เจอนะคะ เพราะว่าเป็นที่ของเราเองเราไม่ได้เช่าเต็นท์เป็นหลังคาเมทัลซีทแบบนี้เลยเนี่ยคุณพี่อาณาจักรเพชรยนต์ส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้พี่ๆอยู่แล้วนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เนาะออกรถคันนี้ใช้เงินเท่าไหร่ฟรีดาวน์ได้ไหมจัดได้ว่าฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่ เพราะว่าถ้าเป็นรถรุ่นยอดนิยมเนี่ยจากเต็นท์ที่ได้ความเรื่องน่าเชื่อถือนะเขาปล่อยยอดจัดให้เต็มอยู่แล้วนะคะคุณพี่จัดฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่เดือนละหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะเจ็ดที่นั่ง ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะ อุปกรณ์ตัวรถมีให้ครบนะนี่เลย ด้านล่างเนี่ยเขาก็มีเก็บพวกของชุดเครื่องมือแม่แรงไว้ให้แล้วเนาะแอร์แบ็กรอบคันนะคะ ได้ถึงแปดใบเลย ฝาท้ายแบบไฟฟ้า ด้านหลังเนี่ยมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะคุณพี่ แล้วก็กั้นปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้าสปอยเลอร์นะคะ ไฟท้ายมากันในแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลย ตอนกลางคืนเนี่ยไฟสวยมาก เพราะว่าเขามากันเป็นแบบ curve design แบบนี้เลยนะ อ่ะ มาหมื่นสี่พันต่อเดือนคุณพี่ไม่ข้ามนี้เลย rate ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะคะ อยู่ที่เริ่ม สองจุดหกเก้า เท่านั้นสำหรับเดือนนี้นะคุณพี่ออกได้ทุกอาชีพค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลออกได้หมดจัดไฟแนนซ์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยคุณพี่ นี่ซื้อสดก็ได้ เบาะคนขับปรับได้แปดทิศทางนะคะ รวมถึงมีปุ่มด้านหลังด้วยแผงประตูด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาก็บุมาเป็นแบบใช้วัสดุพรีเมียมเลยนะ เป็น soft touch หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ในเรื่องความหรูหราและฟังก์ชันการใช้งานที่มันพรีเมียมเนาะ มาดูด้านในกันต่อค่ะ อ่ะตัวรถเนี่ยมากันกับตัว push start นะ กุญแจก็มีให้ครบ ไมล์คันนี้เนี่ยหกหมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้น ไมล์น้อยมาก นะคะ อันนี้ก็คือไฮไลท์ของเขาเลยเนาะตัวไมล์น้อยค่อนข้างจะมาไวไปไวแล้วมากันเจ็ดที่นั่งแบบนี้ แถมราคาดีอีกคุณพี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รีบจัดกันได้เลย เบอร์ด้านล่างคุณพี่โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณพี่สนใจนะ add ไลน์ได้ด้วยในเบอร์เดียวกัน เนี่ยดูสภาพพวงมาลัยต่อเลยพี่ๆพวงมาลัยเขาใช้วัสดุหนังเกรดดีเลยนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกง่าย รอยขีดข่วนก็ไม่มีแล้วเป็นวัสดุสีเงาอย่างเงี้ยมันทำให้ในเรื่องของความหรูหราความสปอร์ตได้ดียิ่งขึ้น แล้วตัวพวงมาลัยออปชันก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ รับสายโทรวาง สั่งการด้วยเสียงได้ มี Cruise Control ไว้ให้ใช้งาน ไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้นะคะ ตัวนี้แล้วก็การปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้ด้วยคุณพี่ set rain sensor ได้เลย ไฟหน้าเนี่ยเขาก็ปรับระดับได้นะ เผื่อวิ่งทางไกลแล้วต้องใช้ทัศนวิสัยที่มันกว้างขึ้น ตอนกลางคืนนะคะ ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ไมล์หกหมื่นเจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท คุณพี่ผ่อนอยู่ฟรีดาวน์เดือนละหมื่นสี่ซื้อสดก็ได้นะคะ รับรถภายในวันได้เลย บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสภาพดีมาก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว ขัดสีเช็คแบตเตอรี่ เช็คยาง เช็คช่วงล่างให้ พี่ขับกลับบ้านได้เลยนะ ออปชันที่ได้ไปในเรื่องความบันเทิงมีอะไรบ้างนะคะ หน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีอยู่แล้ว ต่อ ยู เอส บี iPod ได้ Bluetooth ได้นะคะ หรือจะเป็นตัว Audio App แล้วก็เป็นตัวของ Android Auto Apple CarPlay อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้อยู่แล้วแหละคุณพี่ แล้วก็มีในส่วนอื่นๆนะคะ มีตัวหน้าปัดจัดตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นการใช้งานอื่นๆเนี่ย เช่นแหล่งที่มาว่าเราดูจากตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ พี่ๆโทรศัพท์นะคะ Audio ความสว่างตัวรถ ไฟไฟหน้า <coughs> บอกไปแล้วนะว่าเป็นออโต้ แล้วก็ตัวแอร์นะคะคุณพี่ แอร์เนี่ยก็ปรับออโต้ได้เนาะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เกียร์มากันแบบมีตัว shift lock ให้ด้วย แล้วก็ช่องเก็บของค่อนข้างจะเยอะ เยอะและกว้างมากๆพี่ๆ ด้านล่างเนี่ยมีให้อีกนะ แล้วก็ด้านบนช่องวางแก้วนะคะ ช่องวางของช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง สองตำแหน่งกันเลย Airbag เจ็ดใบ เอ้ยแปดใบคุณพี่ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้นะคะ แล้วก็นี่เลย แผงบังแดดมีกระจกให้ไฟด้านบนเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีที่เก็บแว่นตาให้นะ คันนี้ใครสนใจนะคะ จัดได้เลยคุณพี่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือจะซื้อสดก็ได้นะ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูด้านหน้าเนาะ ไปดูด้านหน้ากัน ตอนรถมันยังสตาร์ทอยู่นะคะ ว่าจะสภาพเป็นยังไงเนี่ย ดูไฟ ไฟ daytime เขาใสๆเดิมๆแบบนี้เลยคุณพี่ นี่ดีไซน์เนี่ยมันเหมือนวิ่งเส้นมาเป็นอันเดียวกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อ หน้าห้องเครื่องนะคะพี่ๆ ตอนนี้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานอยู่นะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว อัตราสิ้นเปลืองเขาถามว่ามันกินน้ำมันไหมในอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้ดีนะคะ คันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะคุณพี่ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เนาะ ปี สองพันยี่สิบ รถแค่ ห้า ปี ใหม่กริบเลย เครื่องไม่สั่นไม่หลวมนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ย เม็ดอาร์คมีอยู่ครบ จุด mark คิว ซี แต้มสี ไฟหน้าไม่มีงัดไม่มีแงะเลยคุณพี่เนี่ย ดูเดิมหมดเลย อ่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่จัดได้เลยค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นานๆทีนะ ไมล์หกหมื่นอย่างเงี้ยจะอยู่ แล้วก็ให้พี่ๆได้เห็นกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันไปไวมากนะคะ ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ Honda CRV สองจุดสี่ E ตัว Gen ห้า Minor Change นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนละ ใครสนใจคันนี้คือคันที่ใช่ ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะคะ รถมือสองคุณภาพนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ